One News ตรงไปตรงมา
พาคุณผู้ชมไปดูกิจกรรมที่เขาจัดขึ้นที่สยามสแควร์วันอยู่กลางกรุงเลยนะคะ
ครับ
ครับ
เป็นงานที่ชื่อว่าคนรักสัตว์สัตว์รักคนค่ะจัดตั้งแต่วันที่
อืม
4 ถึงวันที่ 9 สิงหาคมนี้ก็ยังมีเวลาเสาร์อาทิตย์นี้คุณผู้
ใช่ครับ
ฮะ
ชมไปชมได้นะคะ
ครับ
ไปดูในงานว่ามีสัตว์อะไรกันบ้างนะคะ เริ่มจากสัตว์ที่มีความผูกพันกับคน
ครับ
สัตว์เนี่ยคือแบ่งเป็น 3 กลุ่มหลัก
ครับ
ครับ
ๆคือสัตว์น่ารักก็คือหมาและ
อืม
อ่า
แมว
อืม
สัตว์อนุรักษ์อันนี้เป็นสัตว์ป่า
ฮะ
ครับ
อืม
แล้วก็สัตว์คู่บ้านคู่เมืองก็คือช้าง
โอ
และสุดท้ายก็คือสัตว์แปลก
อืม้
ครับ
อย่างเงี้ยดูแล้วมันแปลกนะคะบาง
อ๋อ ครับ
อืม
คนนิยมนำมาเลี้ยงนะคะ เพราะฉะนั้นในงานวันสัตวแพทย์เขาก็เลยให้ความรู้เรื่องของสุขภาพคนและสุขภาพสัตว์เลี้ยง
อืม
แล้วก็รณรงค์ให้อนุรักษ์สัตว์ป่า
ครับ อื
ไปดู
ม
เสียไปฟังเสียงของประธานจัดงานกันค่ะ
คืออย่างนี้ครับคือบทบาทของสัตวแพทย์เนี่ยเราเรียนเหมือนกับทางแพทย์ทั่วๆไปแต่ว่าสิ่งที่ต่างก็คือเราจะรวมด้านของวิทยาศาสตร์การเกษตรกับวิทยาศาสตร์การแพทย์เข้าด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะของงานมันเลยกว้างขึ้นงานที่สัตวแพทย์ทำก็คือเรื่องเราเรียกแบ่งเป็น3กลุ่มนะครับก็คือสุขใจก็คือเรื่องอาหารการกินเรื่องอาหารปลอดภัยที่วันนี้เราส่งออกแสนกว่าล้านด้านปศุสัตว์เราดีที่สุดในโลกเนี่ยอันนี้ก็เป็นงานที่เราเข้ามาดูนะครับส่วนที่2ก็คือเป็นงานเกี่ยวกับเรื่องของสุขใจก็คือพวกสัตว์เลี้ยงสัตว์ต่างๆที่เราดูแลที่เราเป็นเพื่อนของคนต่างๆนะครับแต่ว่าที่สำคัญของเรื่องของสุขใจคือจะเป็นเรื่องของสัตวแพทย์สาธารณสุขป้องกันไม่ให้โรคสัตว์ติดคนนะครับอันนี้คืองานส่วนที่2แล้วส่วนที่3ที่เป็นส่วนที่สำคัญแล้วได้รับการยอมรับมากขึ้นก็คือการอนุรักษ์นะครับ
แล้วก็นี่ฮะ โซนสัตว์แปลกนี่คนสนใจที่สุด
โอ้ ครับ
ถือเป็นไฮไลท์ของงานเลยนะ
ใช่ที่เห็นนี่อย่าคิดว่าตัวเงินตัวทองหรือว่าตัวเหี้ยอะไรนี่ไม่ใช่นะฮะ
เอาไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อไม่ใช่เหรอคะ
อันนี้ภาษาเราพูดแบบบ้านๆอันนี้ไม่ใช่ครับนี่คือเตกูฮะเป็นสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่
เอ้า ครับ
สายพันธุ์เตกูนะครับมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ทะเลทรายแถบละติน
ครับ
แถวสหรัฐเม็กซิโกนี่นะฮะ
ก็ถือว่าเป็นสัตว์แปลกนะ
โอ้
ครับ
แต่ชื่อก็ไม่แปลกนะเพราะชื่อน้องยุ้ย
ครับ น้องยุ้ยโอ้โห
เรามาตั้งให้เอง
เขาตั้งชื่อว่าน้องยุ้ยเพราะ
<laughs> นี่
เออ
แก้มยุ้ยไง
แล้วเดี๋ยว
แก้มยุ้ยยุ้ยอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันกลับไปแถวทะเลทรายแถวบ้านมันแถวสหรัฐแถวเม็กซิโก
น้องยุ้ย นะครับ
ชื่อน้องยุ้ย
น้องยุ้ยนี่ถือว่าเป็นนางเอกของงานเลยค่ะใครผ่านไปใครมาก็ถ่ายรูปแต่ตัวก็ไม่ใหญ่นะ
เออ ใช่ครับ ไม่ใหญ่ครับและที่สำคัญก็ค่อนข้างเชื่องนะครับสม
ก็ยกอย่างนี้ได้อะนะ
ครับ
กับที่บางกลุ่มเนี่ยซื้อเป็นสัตว์เลี้ยงคือราคาเนี่ยตั้งแต่ 4,000 บาทจนถึงหลักหมื่นนะครับ
ครับ
ซึ่งเตกูก็มีหลายชนิดทั้งเตกูทองเตกูแดงแล้วก็เตกูขาวดำหรือว่าบลูเตกูอาจจะแบ่งตามสีหรือว่าอะไรไม่แน่ใจ
ครับ โหนี่งูแล้วนี่งูแล้ว
อ๋อนี่งูแล้วนะฮะ
อันนี้เป็นงูหลามพม่าค่ะ
ครับ
เหรอฮะ
อ๋อมีชื่ออีกแล้ว
ชื่ออะไรฮะ
น้องหยก
โอ้น้องยุ้ยน้องหยก
ครับ
น้องยุ้ยกับน้องหยกนะคะไม่รู้เป็นพี่น้องกันหรือเปล่า
ครับ
โอ
น้ำหนักก้ว่า 20 กิโลกรัม
น่าไปดูมากผมอยากไปดูงูหลามมาก
อ๋อเหรอ
แน่ใจครับเมื่อกี้
ครับ
หรือว่า
อ๋อ
งูหลามฮะอยากไปดู
เอาดู
งูอ๋อ
งูหลาม
งูหลามนะ
โอเค
ฮะ
นะครับ
<laughs> นี่แหละก็มีคนมาขอถ่ายรูปกันเยอะแยะด้วย
ครับ
อ่า
กิ้งก่านี่เป็นกิ้งก่าพิษนะ
โอ้เหรอครับ
มีต่อมพิษทำลายระบบประสาท
โอ้โห
แต่ไม่เป็นอันตรายกับคนค่ะ
ครับ
มันเป็นกิ้งก่าที่มีถิ่นกำเนิดจากเม็กซิโก
อ๋อ
สังเกตให้ดี
ครับ
ฮะ
อ่ะผ่านไปแล้ว
อืม
เดี๋ยวมันกำลังลอกคราบอยู่
เดี๋ยวค่อยฮะ
อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวมันก็เลื้อยกลับมาฮะเชื่อผมฮะเดี๋ยวมันต้องมาเดี๋ยวมันต้องมา
เมื่อกี้ใช่ไหมครับ
มันกำลังลอกคราบอยู่ถ้าหางขาดก็งอกออกมา
ครับ
ครับ
ได้ใหม่เหมือนจิ้งจกเลยค่ะ
อ้าวโห
อืม นี่อะไรฮะเนี่ย
นี่
นี่คือ
คือตัวอะไร
ก็คือสัตว์แปลกๆนะคะเขาบอกว่า
ครับ
เออ
มีสัตว์แปลกแล้วเนี่ย
ครับ
ครับ
ก็ต้องมีสัตวแพทย์ที่ดูแลสัตว์แปลกนะ
ฮะ
เพราะว่าสัตวแพทย์ทั่วไปนี่ไง
อ้าวเฮ้ย
นี่ไม่ได้ใช้คำไม่สุภาพนะ
ไปว่าอะไรคุณหมอฮะ
มึงบอกได้ไงอย่างนี้
<laughs> คุณหมอเขาเรียกตัวเอง
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ว่าเขาเป็นหมอเหี้ย
ฮะ ครับ
อ๋อโอ้โอ้ฟังยังไง
นี่คุณหมอต้นคุณหมอต้น
เขา คุณหมอต้นนะคะ
อ๋อ
ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นายสัตวแพทย์จิตรกมลธนศักดิ์
ครับ
อยู่ม.มหิดลฮะท่านเป็นสัตวแพทย์ที่ทำการศึกษาวิจัยเรื่องของ ตัวเหี้ย
ครับโดยตรงเลย
ก็
ก็เลย
ก็
ใช่ไหมครับ
เรียกว่าหมอเหี้ย
ใช่
อ๋อครับเดี๋ยวเราลองฟังเสียง
โอ้นี่
แ
ของ
ครับ
ต่คุณหมอนิสัยดีนะ
ครับ
คุณหมอนิสัยดีค่ะ
นี่
ครับ
ฮะ
ค่ะคุณ
เราลอง
ฟังเสียง
หมอคุยกับเราด้วย
อ๋อครับผม
ค่ะ
เราจะแนะนำว่าไปฟังเสียงคุณหมอเฮียหรือคุณหมอต้นดีครับ
ครับ
เอาคุณ
คุณหมอต้น
หมอนิสัยดีเอาคุณ
คุณหมอ
ไปฟังเสียงคุณ
หมอต้น
ต้นนะครับโอเคฮะ
หมอต้น
เขาเนี่ยกินพวกเป็นพวก scavenger เขากินซากพืชไอ้ซากสัตว์ นะครับพอเขากินซากสัตว์เนี่ยเพราะฉะนั้นอะไรที่มันอยู่ในน้ำที่ทำให้น้ำเราเน่าเสีย เช่นสัตว์ที่ตายเนี่ยเขาก็คอยกำจัด เพราะฉะนั้นโอกาสที่ถ้าเกิดมีตัวนี้อยู่ในลำคลองบ้างเนี่ยน้ำก็จะได้ไม่เน่าเสีย แต่ไม่ได้หมายความว่าคนทิ้งขยะลงไปแล้วเขาจะ กำจัดหมดนะ ในขณะเดียวกันที่มันป่วยเนี่ยก็เพราะคนทิ้งขยะพวกนี้ฮะ
อืม
นี่ไงคุณหมอต้นหรือคุณหมอเหี้ย
นี่แหละครับ ครับ
ครับ
บอกกับเราว่าประโยชน์ของตัวเหี้ยเนี่ยไม่ใช่ว่ามันเป็นสัตว์ที่ไม่ดีนะ
อ่า
อืม
ที่คนเอามาด่ากันนะไม่ใช่
ครับ
มันมีประโยชน์เพราะว่ามันเป็นตัวบ่งชี้ความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่
ครับ อืม
ใช่ครับ
ต่างๆและเมื่อมันกินซากสัตว์กินซากอะไรที่มันแบบว่าที่คน
ครับ
อืม
ทิ้งลงแม่น้ำเนี่ย
ครับ
ฮะ
มันก็ทำให้แม่น้ำลำคลองสะอาดขึ้นไง
โอ
อืม
นี่เป็นประโยชน์
้
ครับ
ของตัวเหี้ยค่ะ
คุณ
อืม
เพราะเขากินซากสัตว์เป็นอาหาร
หมอ ฮะ คุณหมอต้นที
ค่ะ
ครับ
่รักษาเหี้ยดีกว่าใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ฮะ
แต่ว่าผมฝากบอกคุณหมอต้นด้วย
ได้ได้ ค่ะ
ถ้าไปเชียงใหม่อย่าไปกินก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ของเฮียฮง
เออ
อ๋อ
เดี๋ยวเรียกกันยุ่งเลยทีนี้
ครับโอ้
อันนั้นอะไรนะชื่ออะไรนะ
พ่อมึงตายครับ
อ๋อ <laughs> ก็เขาปิดไปแล้วไง
เดี๋ยวเผื่อเขาเปิดใหม่แล้วไปร้านใหม่ไง
อ๋อโอเคครับ
นะคะก็มีสัตว์หลายๆคือมันเป็นระบบนิเวศในโลกอ่ะมันต้องมีสัตว์หลากหลายชนิด
ไปเจอ ครับ ใช่
ครับ
จะมาเลี้ยงหมารักหมาอยู่อย่างเดียวก็ไม่ได้ใช่ไหมมันก็
อืม
อืม
ต้องมีสัตว์อื่นๆด้วยค่ะ
ครับ
ครับ
One News ตรงไปตรงมา